คลิปนี้จะให้ดูอะไร อันนี้เป็น Ford Focus น่าจะปีเก่าแล้วล่ะ เครื่องพันแปด อาการคือ คันเร่งค้าง เครื่องคันเร่งค้างรถรถเอ่อลุงตามากันนี้ก็เห็นมีเปลี่ยนเปลี่ยนปีกผีเสื้อกับขาคันเร่งมาของใหม่เลยนะ ก็นี่จะให้ดูอะไรนี่ อันนี้เช็คโค้ดก่อน เดี๋ยวดูโค้ดนะ เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้ อันนี้ขึ้นเช็คโค้ดดูหัวข้อที่มันขึ้น นี่นะหัวข้อที่ขึ้น รหัสเพียบเลย เป็น พี ซี เอ็ม ไอ วี ซี นี่นี่ ผ่าน ซี ซี เอ็ม ผ่านเนี่ยนี่ นี่คือรหัส รหัสเนี่ย รหัสที่ขึ้นปุ๊บ แล้วคราวนี้ อันนี้คือรหัสที่มันโชว์ฟ้อง แล้วคราวนี้เวลาวิเคราะห์งาน ไล่ไปเรื่อยๆไล่ไปเรื่อยๆปุ๊บ ถ้าไปเจอเนี่ยรหัสเป็นร้อยตัว ถ้าไปเจอรหัสอย่างนี้ รหัส U ถ้ามี U นะ U U พี ซี เอ็ม U เนี่ยอ่ะ เนี่ยเนี่ย พี ซี เอ็ม U U หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์นี่นะ ถ้าเป็นรหัส U เห็นไหมมันจะบอกว่า บอกว่า ข้อสังเกตที่เริ่มต้นด้วยรหัส U ข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นระหว่างการสื่อสารจากโมดูลถึงโมดูล โมดูลไม่ควรถูกเปลี่ยน โดยยึดแต่รหัส U เป็นหลักเท่านั้น รหัสเหล่านี้ไม่ได้บอกเล่าปัญหาทุกครั้ง และสามารถเกิดขึ้นจาก การปฏิบัติ วินิจฉัยของตามปกติรถยนต์ นั่นหมายความว่ารหัส U คือรหัสสื่อสาร อย่างไอ้พวกไอ้เนี่ยไอ้อย่างโค้ดที่ว่าขึ้นตัวอื่นนี้เห็นไหมอันนี้มันบอกว่า ระบบควบคุม ระบบควบคุมตัวกระตุ้นของปีกผีเสื้ออ่านี่นะหนึ่งโค้ดนะ ถ้าตามถ้าเปลี่ยนตามโค้ดแล้วก็ อันนี้ สมรรถนะพิกัดอะไรสวิตช์ดีตัวรับรู้คันเร่งปีกผีเสื้อนะ ตัวนี้ input ปีกผีเสื้อ ก็เลยเปลี่ยนทั้งปีกเปลี่ยนทั้งขาคันเร่ง นะแต่จริงๆแล้วต้องแก้ไขตัวนี้ก่อนนี่มันบอกว่าปั๊บ นี่รหัสนี้นะปึ๊บ มันบอกว่า สายตัวนำสื่อสาร แคนบกพร่อง ได้รับข้อความผิดพลาด เห็นไหม ต้องแก้รหัสอันนี้ก่อน แล้วก็ดูพวกนี้ว่ามันหายไหม แต่เบื้องต้นแล้วถ้าเกิดเราเราจะเคลียร์โค้ดเราเราจะดูว่ามันจะเหลืออะไรบ้างที่ค้างอยู่เราลบได้ไหม อันนี้เราลบก่อนปั๊บ เราติดเครื่องเร่งปื้นหกพันรอบมีไม้อะไรเหมือนเหยียบเร่งมิดอะ ค้าง เปลี่ยนเปลี่ยนปีกเสื้อกับขาเขาเร่งแล้วก็ไม่หายค้าง เพราะว่ามันติดรหัสยูรหัสยูคือรหัสสื่อสารมันบอกว่าไอ้ตัวนำสัญญาณสื่อสารก็เหมือนกระสายกระสายแคนนั่นแหละหาขาดหายต้องไปดูว่าขาดช่วงไหนอาจจะหนูกัดสายเพราะเจอรอยหนูกัดอยู่ หรือว่ากับฟิวขาด แต่ แต่ฟิวไม่น่าขาดเพราะว่ามอเตอร์มันทำงาน แต่ปัญหาคือรหัสแกนหาสื่อสารมันเข้ากล่องดูที่เหลืออะไรบ้าง เดี๋ยวลองลบก่อน ลบลบอยู่ลบอยู่ ดูเหลืออะไรบ้างอ่ะดูดิ ตรวจรอนี่ มันก็บอกว่าเนี่ยอันนี้ที่เหลือ ลบไปแล้วก็เหลือเป็น ไอ ซี กับ พี ซี เอ็ม อ่ะเราดูเหลืออะไรบ้าง ที่มันไม่เจอมันโชว์โค้ดที่เพราะอะไรเพราะว่า เดี๋ยวนะอะไรบ้างอันนี้ ปึ๊บตำแหน่งหน้าต่างอะไรกระจกไฟฟ้าอันนี้ไม่เกี่ยว พี ซี เอ็ม อันนี้มันก็มีนี่ มีนี่มาด้วยเห็นหลวงตาแกบอกว่ารถแล้วมันหมด แล้วก็ซื้อน้ำมันมาเติมแล้วก็พอสตาร์ทเครื่องมันก็เร่งปื๊ดไปเลย มันมีนี่ตัวนึงคือตัวส่งน้ำมันเชื้อเพลิงวงจรเปิดตัวส่งน้ำมันอาจจะเป็นปั๊มติ๊กตัวส่งน้ำมันอาจจะเป็นปั๊มติ๊กหรือ regulate อะไรอย่าง อ่าแล้วก็มีรหัสยูอีกหนึ่งเก้าศูนย์อีก ที่ค้างอยู่ นี่ปุ๊บ นี่ สายตัวนำการสื่อสาร สายแคนนั่นแหละ ที่พันมีเกลียวอะ แต่ละความพลาดอาจจะหนูกัดหรืออะไรสักอย่างนึง ไอ้พวกนี้มันพอมันสื่อสารไม่ได้มันก็ขึ้นโค้ดตามมา เนี่ยพิกัดสมรรถนะอะไรก็แล้วแต่ที่มันขึ้นมามันเพราะว่าสายแคนมันขาด เนี่ยสองแคนสามแคนจันนั่นจันเลยเนี่ยนี่ตัวนึงนี่ก็แคนนี่ตัวนึง เนี่ยบกพร่อง แล้วก็ดูที่โค้ดที่ เอ่อที่มันค้างที่ติดค้างอยู่เห็นไหมพอเราลบเสร็จปุ๊บไอ้พวกเนี้ยมีสิทธิ์หายแต่มันบอกว่าที่ค้างอยู่ ยู หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ตัวเดียวที่ค้างอยู่ ที่ไม่สามารถเคลียร์ได้เพราะว่าอะไรเพราะมันสื่อสารไม่เห็นถ้าเราเคลียร์ตัวนี้ปั๊บ นี่นะ สายตัวนำสื่อสารแคนเนี่ยบกพร่องเนี่ย ต้องเคลียร์ตัวนี้ก่อนแล้วโค้ดที่เหลือที่มันจะออกอีกมัน เนี่ยที่ค้างอยู่คือมันไม่สามารถเคลียร์ได้คือเราต้องหาตัวนี้ให้เจอก่อน ตอนนี้ติดติดเครื่องไม่ได้เพราะมันเร่งปื้ดเลยติดโอ้โห กี่พันรอบอ่ะเดี๋ยวดู เนี่ยหกหกพันรอบปื๊ดโอ้โหสุดๆเลย เนี่ยอันนี้ก็ต้องเคลียร์กันคราวนี้ปัญหา มันอยู่ตรงไหน เอ่อมันอยู่ตรงไหนสายแคน สายสายแคนอยู่ตรงไหน เพราะว่า มันสายไฟมันเยอะมากมันต้องมีขาดตัวตัวหนึ่ง มันไม่ได้สื่อสารแล้วมีการทำแอร์มั่ง สายไฟเยอะ เยอะมากๆจะดูในห้องเครื่องดิ เนี่ยปีกปีเสื้อเปลี่ยนใหม่ ปีกเก่า ปีกใหม่พอเปิดกุญแจปุ๊บมอเตอร์เปิดอ้าสั่น มันมีสายเส้นเนี้ยต่อมาฮะ ผมไม่รู้ต่อเข้าชุดไหนชุดไอ้มันมีมันมีหัวข้อนึงว่าตัวรับรู้เซ็นเซอร์แรงดันท่อรวมไอดี เหมือนกับ MAP sensor ก็ดูสายชุดนี้ก่อน แล้วก็มันจะมีเนี่ยที่สายที่ว่าเนี่ยก็ต่อมาเนี่ยรับจำเข้าชุดเนี้ย เห็นนะถ้าไล่ไปปุ๊บไปเจอไปไปเห็นเห็นอะไรบางอย่างคือเนี่ย เนี่ย เนี่ย หนูมันกัด แล้วมันเข้าไปช่องเนี้ยถ้าหนูกัด เราอาจเป็นไปได้ว่า มันจะกัดแค่ตัวเดียวหรือเปล่า แต่ฟิวไม่ขาด แต่ไม่รู้สายอะไรเดี๋ยวพูดที่เท่าไหร่ว่าวันนี้เช็คเบื้องต้นก่อน มันจะมีนี่ด้วย เนี่ย เนี่ย อุนจิอุนจิหนู อันนี้ในรถนะ ถ้ามีอุนจิหนูในรถก็ เพราะหนูมันก็ไม่ค่อยชอบกับสายไฟเท่าไหร่ และอีกอย่างมันขึ้นหัวข้อโค้ดว่าสาย สายแคน จันแล่นจัน สายแคน ก็ไม่รู้ แต่สายแคนระบบสื่อสาร ก็ต้องไล่ นี่สายอะไร สื่อสารไม่ได้ เนี่ยมันจะมีข้อต่ออะไรมาไม่รู้ ตาก็มาให้ข้อมูลดีบอกว่า ปัญหาคืออันนี้คือว่าเติมน้ำมันหรือหรือรถน้ำมันหมดขับแล้วรถน้ำมันหมดแล้วก็ไปซื้อมาเติมยังไงพอติดเครื่องปุ๊บมาเร่งป๊าดอย่างเงี้ยเป็นตั้งแต่นั้นมา ก็ แต่มันก็มีหัวข้อโค้ดที่บอกว่าอะไรนะแรงตัวรับรู้แรงจ่ายตัวจ่ายน้ำมันทุกอย่างเนี่ย ตรงนี้ไล่อีกทีแต่ว่าที่ที่เห็นก็มีเดี๋ยวดูนี่เส้นนี้ก็ไปไหนต่อมาไปไหน แล้วก็ จะเอาหาสายแคนให้เจอกับสายแคน สายแคน สายแคนมัน มันมีสายไฟมันหลายชุดนะ ทีนี้ต้องดูว่าสายแคนตัวนี้อยู่ไหนเดี๋ยวผมหาโค้ดก่อนหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ เดี๋ยวไปดูข้อมูลมันหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์อยู่ที่ไหน โมดูลไม่ถูกไม่ควรถูกเปลี่ยน เนี่ยมันมีข้อผิดพลาดอยู่ แต่เราลอง ถ้างั้นเราลองลองไป เอ่อไปโมดูล เดี๋ยว เอ่อ ไอ ซี พี ซี เอ็ม ไอ ซี สิ เดี๋ยวลองลอง ลองก่อน มันสื่อสารได้ไหม ติดโค้ดดูด้วย เดี๋ยว ไอ ซี ตัวนี้คือ ตัวส่งน้ำมันเชื้อเพลิงวงจรเปิดเอาละ เกี่ยวเกี่ยวอะไรตัวส่งน้ำมันเชื้อเพลิงวงจรเปิดนะ เป็นเกี่ยวกับ ไอ ซี ตัวส่งน้ำมันเชื้อเพลิงก็ปั๊มติ๊กซะมั่งเพราะพอหลวงตาก็บอกว่ารถน้ำมันหมดวิ่งมันน้ำมันหมดถึงมีอาการ เพราะรถคันนี้ดูจากสภาพที่ว่ารถเขาถวายวัดมาดูภาพมันมีมันมีเงี้ยมันมีแบบว่านะ สนิมเนี่ยเนี่ยเหมือนรถ เหมือนรถเอ่อเนี่ยเนี่ยตามหัวนมรถอย่างเงี้ย เหมือนรถจมน้ำรถโดนน้ำมาเงี้ย น้ำท่วมมามาเนี่ยเรานึกถึงปีห้าสี่เลยน้ำท่วม ถ้าน้ำท่วมมาเป็นไปได้ว่าเกิดน้ำเข้าถังแล้วมีสนิมที่ถัง เอ่อแล้วมันเข้าไปอุดตันหรือไปปั๊มติ๊กอะไรอย่างเงี้ยแต่รถมันติดเครื่องได้แต่เขาได้ไม่รู้มันช็อตอะไรเปล่าเพราะมันขึ้นโค้ดบอกว่าเนี่ย ตัวส่งน้ำมันเชื้อเพลิงวงจรเปิดนะ อีกอันนึงก็หนึ่งเก้าศูนย์ก็ปึ๊บก็บอกว่า ตัวสายตัวนำการสื่อสาร แคนบกพร่อง มีสองโค้ดของ ไอ ซี ไอ ซี มีสองโค้ดดูว่าลบได้ไหม อันนี้เชื่อมต่อลบได้ไหมแต่ไม่น่าจะลบได้หรอก ติดเครื่องในนั้นจึงบู๊โอ้โหเร่งหูแต่ไม่อะ อ่ะปรากฏว่าลบไม่ออกเอาละหนึ่งหัวข้อแล้วลบไม่ออกลบไม่ออกแสดงว่ายังไม่ถูกแก้ไข อันนี้เรามาดูใหม่ดู พี ซี เอ็ม ลองดูดิ ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บมา พี ซี เอ็ม นี่คือ Power Tie Control Module ดูที่ว่ามัน มันได้ไหมมันมีอะไรติดบ้างแต่ติดแน่ๆละ เสียงตืดแล้ว ปั๊บ เพียบ เกี่ยวกับปีกผีเสื้อมีรหัสยูด้วย เนี่ยที่ว่าอันนี้ลบไปออกคือเนี่ยดูสามดูสามแถวล่างดีกว่าสองหนึ่ง P อันนี้คือค้างคือ P สมรรถนะพิกัดเอ่อสมรรถนะวงจรสวิตช์ E ตัวรับรู้ตำแหน่งคันเร่งปีกผีเสื้อ อันนี้ก็ Input วงจรต่ำสวิตช์ตัวรับรู้ตำแหน่งเหยียบคันเร่งปีกผีเสื้อ นี่คือตัวรับรู้ Input Input สมรรถนะพิกัดวงจรปีกคันเร่ง เอ่อ ตัวนำ แคน คือ ไอ้พวกนี้ไอ้พวกนี้มันอะไรเนี่ย อันนี้ก็ พิกัดตอบสนอง วงจรแรงดัน เอ่อวงจรเซ็นเซอร์ระดับน้ำมันเชื้อเพลิงต่ำ อันนี้วงจรของปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงต่ำ อ่ะเกี่ยวกับเชื้อเพลิงเลยปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิง ตอนนี้เราก็จะเอาหัวข้อเนี่ยที่เราดูเนี่ยเนี่ยนี่อันนี้วงจรเชื่อม โยงการทำงานของท่อรวมไอดีแถวหนึ่ง เนี่ยเราก็จะเอาหัวข้อเนี่ย อันนี้วงจรอะไร ไอ อาร์ ซี ตัวเราปีกผีเสื้อเราต้องไล่หัวข้อตามนี้แหละแก้คือเบื้องต้นคือไล่เช็คก่อนไม่ใช่ว่าไล่เปลี่ยน เนี่ยพอเขาเปลี่ยนไปแล้วไม่จบพอไม่จบแน่เพราะมันตีรหัสอยู่ตัวนี้ มันบอกวงจรต่ำอาจถ้าว่าสายแคนมันขาดมันก็ต่ำแน่แหละ เพราะว่ามันสายไฟไปไม่ถึงมันก็มันก็ต้องฟ้องกลับมาสัญญาณอินพุตไม่ปะไม่ป้อน เอากลับมามันก็ต้องบอกว่าขาดวงจรขาดพอตัวตรวจสอบ ดีทีเจอมันก็ฟ้องโค้ดนี้ทันทีทั้งที่อาจจะเป็นแค่ตัวนี้ตัวเดียวเนี่ยรหัส U ตัวเดียว ปัญหาคือตอนนี้หาสายขาดให้เจอก่อนหรือว่ามันช็อตตรงไหน แล้วก็แก้เนี่ยไอ้สามตัวเนี่ย เกี่ยวกับปั๊มเชื้อเพลิง นะแล้วก็แก้ตามนี้ก่อนไม่น่าจะมีอะไร แต่ก็ดูทรงแล้วก็น่าจะมีอยู่ อ่ะโอเคครับคลิปนี้ก็สิบสามทีเป็นข้อมูลว่าวิธีการเช็ค วิธีการวิเคราะห์งาน วิเคราะห์แบบไหนไม่ให้เจ็บตัวเยอะอย่างนู้นอย่างนี้คือเปลี่ยนเห็นโค้ดขึ้นปีกผีเสื้อเปลี่ยนปีก ขึ้นขาเขาเร่งปีกขาเขาเร่งมันมันมันก็ไม่ตรงจุดเท่าไหร่มันก็จะเสียทับเสียซ้อน อ่ะขาเขาเร่งไปไหนวะ มีขาเขาเร่งด้วย ขาเขาเร่งปีกผีเสื้อที่เปลี่ยนมานะแล้วก็ท่อร่วงไปเดี๋ยวพรุ่งนี้เช็คอีกทีหนึ่ง แต่เป็นระบบไฟฟ้าแน่นอนอาการงี้ อ่ะโอเค good night